PM สองจุดห้า กลับมาอีกแล้วครับ หลายคนบ่นว่ามันแสบจมูกระคายเคือง หายใจไม่ค่อยออก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ น้ำเกลือที่พูดถึงนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ แต่ว่าอ่านสลากให้ดีก่อนว่าใช้ทำอะไรบ้าง นี่ล้างจมูก ล้างแผล ล้างคอนแทคเลนส์อมกลั้วปากและคอ ใช้เช็ดทำความสะอาดหลังการรักษาสิว แล้วก็ดูให้ดีด้วยว่าวันผลิตแล้วก็วันหมดอายุเนี่ยคือตอนไหน พร้อมหรือยังครับที่จะมาล้างจมูกด้วยกัน บางคนเนี่ยก็จะใช้อุปกรณ์ที่เขาเรียกว่า neti pot แต่เพื่อความสะดวกสบายเพื่อความง่าย ผมก็ขออนุญาตใช้ขวดน้ำเกลืออันนี้แหละที่ผมซื้อมาจากร้านขายยาก็แล้วกัน ขั้นตอนง่ายๆ แบบนี้ลองทำดู มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ อาจจะพูดไปด้วยแล้วก็อธิบายไปด้วยไม่ได้ แต่ว่าใครไม่อยากจะดูภาพการล้างจมูกเนี่ย ก็เปลี่ยนไปดูคลิปอื่นก่อนก็แล้วกันนะครับ เริ่มจิ้มเข้าไป บีบ เนี่ย ออกมาเลย นี่นะฮะ หายใจออกทางปากได้นะ ประมาณนี้ อ่ะ อีกด้านหนึ่ง จิ้มเข้าไป แล้วก็บีบ ไม่ต้องหายใจก็ได้ บีบเข้าไป แล้วมันจะรู้สึกเหมือนกับ โอ้โห เข้ามาตรงนี้หมดเลย นี่แหละฮะ เออ ประมาณนี้ น้ำไม่ควรออกมาทางปากนะครับ ควรที่จะเข้าด้านหนึ่ง แล้วก็ออกมาทางรูจมูกอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวล้างต่อไปเรื่อยๆ ดูซิว่ามันมีอะไรออกมาจากจมูกบ้าง ฮัทเชยโอ้โห เรียบร้อยแล้วครับ รู้สึกโล่งขึ้นมาทันที ใครจะไปรู้ว่าในจมูกของคุณแดนนี่มันมีสิ่งแปลกปลอมเยอะขนาดนี้ คนที่ไม่เคยทำลองไปทำดูอาจจะไม่ชิน พยายามพ่นน้ำเข้าไปด้านหนึ่งแล้วให้มันออกมาทางรูจมูกอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมสั่งน้ำมูก หลังจากที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทุกอย่างเนี่ยมันออกมาจากจมูก เผื่อมันจะสามารถบรรเทาความแสบจมูกหรือว่าระคายเคืองจมูกของคุณในช่วงที่มี PM สองจุดห้า เยอะแบบนี้ครับ